สวัสดีครับเพื่อนๆใต้ทางด่วน สเตเดี้ยมทุกคนนะครับกลับมาพบกับคลิปวิเคราะห์บอลวันนี้ครับทีเด็ดบอลวันนี้ครับทีเด็ด1ตัวคัดเน้นๆนะครับทาง channel ใต้ทางด่วน สเตเดี้ยมนะครับพบกันเป็นประจำได้ทุกวันนะในช่วงเที่ยงเป็นต้นไปนะครับผมก็วันนี้จะมาวิเคราะห์บอลวันอาทิตย์ที่ 25 เมษายน 2564 นะครับ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็รบกวนนะครับฝากกดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยแล้วกันนะครับใครที่กดให้แล้วก็ขอบคุณมากๆนะครับ ก็เมื่อวานที่ผ่านมาครับไปที่บอลบุนเดสลีกาเยอรมันนะครับนะให้เชียร์ไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตนะครับเมื่อวาน rate แตกนะ ให้เลเวอร์คูเซ่นต่อปอนะครับแล้วก็ตามนั้นนะครับเลเวอร์คูเซ่นเปิดบ้านเอาชนะไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตไปครับ3-1นะครับทำให้ตอนนี้เนี่ยสถานการณ์การลุ้นพื้นที่ top 4ของ เยอรมันนี่โอ้โหสนุกเข้มข้นอย่างแน่นอนครับโวล์ฟบวกไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตดอร์ทมุนด์รวมไปถึงเลเวอร์คูเซ่นเองนะครับก็ยังได้ลุ้นในช่วงท้ายซีซั่นแบบนี้นะครับ อ่ะก็เมื่อวานผิดไปนะครับ วันนี้เดี๋ยวมาแก้ตัวกันนะครับบอลวันอาทิตย์ครับมีเยอะนะฮะแต่ว่าคู่ที่ผมจะนำมาวิเคราะห์เป็นทีเด็ด1คู่นะครับส่วนใครอยากได้เพิ่มเติมนะครับก็สามารถไป คลิกลิงก์เข้ากลุ่ม Facebook ได้นะครับนะมีลิงก์อยู่ใต้คลิปนะก็ไป สมัครเข้ามาในกลุ่มกันได้นะครับก็จะมี พรีวิว ลีกดังทั้งหมดนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมีตัวคัดให้นะครับใครอยากได้เป็นแบบ ไลฟ์นะครับคุยกันในกลุ่ม LINE นะครับก็สมัครเข้ากลุ่ม Facebook มาก่อนนะกันนะครับนะเดี๋ยวจะมีลิงก์ต่อให้นะครับผมอ่ะวันนี้เราไปที่ ลีกเอิงฝรั่งเศสนะครับ ก็ผมเลือกไปที่ เกม ระหว่างลอริยอง ลอริยองพบกับบอร์กโดนะครับ อ่ะคู่นี้ครับ อยู่ในโซนหนีตกชั้นทั้งคู่นะครับลอริยองอันดับ17ครับ ห่างนีมส์อยู่แค่แต้มเดียวนะครับนีมนี่เป็นโซนเพย์ออฟหนีตกชั้นนะฮะแล้วก็ห่างนองอยู่4แต้มนะครับดังนั้นเกมนัดนี้จำเป็นจะต้องมีแต้มนะครับเพื่อ รักษาพื้นที่โซนเหนือตกชั้นเอาไว้นะครับส่วนบ็อกซ์โดเองก็มีอยู่36แต้มนะครับก็ยังไม่ปลอดภัยถ้าแพ้เกมนี้เนี่ย พวกเขาก็จะโดนลอริยองบี้ขึ้นมาเหลือแค่แต้มเดียวนะครับ อ่ะก็เป็นการหนีตกชั้นในช่วงสุดท้ายนะครับผม เป็นการแย่งคะแนนเพื่อหนีตกชั้นไกลๆด้วยนะครับสำหรับเกมในคู่นี้ดูฟอร์มช่วงหลังครับลอริยองชนะ1เกมนะครับ เสมอ2แล้วก็แพ้ไป2เกมที่แพ้นี่คือ2เกมล่าสุดนะครับในลีก ส่วนบ็อกซ์โดนี่หนักเลยนะครับ4นัดหลังสุดในลีกแพ้หมดเลยครับ ไม่ว่าจะเหย้าหรือเยือนแล้วสังเกตดูครับโดนยิง3 3 4แล้วก็3ลูกนะครับช่วงหลัง เกมรับดูจะ มีปัญหาด้วยนะครับสำหรับบ็อกซ์โดนะครับ คู่นี้เราดูในส่วนของ head to head หน่อยนะครับ ก็ถือว่าสถิติ โอ้ส่วนใหญ่จะเล่นในบ้านบอกโดนี่ชนะนะ ถ้าเป็นบ้านลอริยองก็ไม่ค่อยแพ้เท่าไหร่นะครับ ก็อาจจะมีชนะบ้างเสมอบ้างนะครับ โอเคนะครับส่วนในเรื่องของ ตัวผู้เล่นนะครับก็ถือว่า ทางบ็อกซ์โดเนี่ยมีโดนแบนไปตัวหนึ่งนะครับ ทางฝั่งของทอมลาช็อกนะฮะ ก็โดนแบนไปตัวหนึ่งนะครับที่เหลือก็อยู่กันครบนะฮะอยู่กันครบนะ สภาพทีมก็โอเคนะครับโอเคทั้ง2ทีมนะครับ มาพูดกันถึงเรื่องของแฮนดิแคปกันหน่อยนะครับ เป็นลอริยองเหนือกว่าที่เสมอครบครึ่งนะครับ เสมอครบครึ่งขาวนะครับก็ คู่นี้นะครับลอริยองจริงๆผลงานในบ้านเนี่ยรวมๆถือว่าเป็นจุดเด่นเหมือนกันนะพวกเขามีผลงานในบ้านที่ค่อนข้างดีนะครับแต่ว่าเก็บแต้มนอกบ้านไม่ได้นะทำให้ต้องมาลุ้นหนีตาย นะแล้ว ยามที่พวกเขาต่อด้วย rate เนี่ยครับ rate ปอแบบนี้นะฮะส่วนใหญ่จะชนะคู่แข่งได้นะครับดังนั้นในเกมคู่นี้นะครับ ผมให้เลือกเชียร์ไปที่ลอริยองนะครับจาก ทั้งเรื่องแฮนดิแคปทั้งเรื่องของฟอร์มการเล่นองค์ประกอบโดยรวมนะครับเชื่อว่าลอริยองน่าจะเก็บชัยในเกมนี้ได้นะครับเต็มที่เนี่ยหลุดเสมอก็เสียมุมหนึ่งนะครับแต่มุมชนะเปิดเยอะกว่านะครับคู่นี้ให้เลือกเชียร์ลอริยองนะครับโอเคนี่เป็นการวิเคราะห์1คู่นะครับ ที่คัดออกมาให้นะครับส่วนใครอยากได้เพิ่มเติมก็อย่าลืมครับไป เข้ากลุ่มนะครับมีลิงก์อยู่ใต้ คลิปนี้นะครับไปกดเข้ากลุ่มกันมาได้เลยนะครับผมส่วนใครอยากได้โปรโมชั่นดีๆนะครับก็สามารถแอดไลน์มาได้นะที่ บอยจินะครับนะ BOYJI 96นะครับ boyji 96 เข้ามาพูดคุยกันได้ก่อนนะครับผมทักแอดมาแล้วก็อย่าลืมทักกันเข้ามาด้วยนะครับผมโอเคครับวันนี้ฝากไว้ประมาณเท่านี้ครับขอให้คุณผู้ฟังคุณผู้ชมทุกท่านโชคดี สวัสดีครับ